ลอกหน้าดินก็พอใช้ได้ครับ บรรยากาศวันนี้ไม่น่าไว้วางใจเลยครับ เวลาเพิ่งจะสิบนาฬิกาครับตอนเช้า ครึ้มเลย หน้าดินสวยมากครับหน้าดิน นี่ครับบรรยากาศ สับสองเลยครับ เดี๋ยวก็ โชเฟอร์เล่นครับโชเฟอร์เล่นครับ ถ่ายได้คันเดียวแค่นี้แหละมาตามตูด ฝนมาแล้วครับไม่รอดครับ ไม่รอดจริงๆวันนี้ มาจะมาถ่าย ตามมาถ่ายตูด พอแล้วพอแล้ว ใส่มากไม่ได้ครับ ฝาท้ายไม่มีกัน คันนี้ไม่ยอมเปิดหน้าเลยครับโชเฟอร์นี่ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนครับตอนนี้โชเฟอร์คนนี้ไม่ยอมเปิดเผยเลยครับ เป็นใครมาจากไหนไม่รู้ ไม่รอดผลครับวันนี้ไม่รอด สปอยเลอร์มาก่อนครับ ดูเสียก๊อฟเสียก๊อฟ ใส่เสร็จว่าจะจอดพักเที่ยงครับ ฝนมาก่อนครับต้องรีบขึ้น ขึ้นได้อยู่ครับเป็นดินทรายครับ ผ่านครับผ่าน แล้วพี่ปอยครับพี่ปอย วันนี้ก็ได้คนละประมาณสิบประเที่ยวครับ ครึ่งวัน แต่จอดคุยก่อนครับ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ